มีอยู่มีอยู่
เอ้ยแล้วเขาจะรับผิดชอบ
เอ้ยรับผิดชอบรับผิดชอบ
รับผิดชอบ
รับผิดชอบ
โตชิบานำสิ่งที่ดีต่อชีวิต
ได้เซ็น
เลยเข้ามากลางเลยเข้ามากลางเลยเข้ามา
จำได้ที่ฉันนั้นเคยถามว่าจะเป็นอย่างไรทั้งเราทั้งสองในวันพรุ่งนี้ที่ตื่นขึ้นมาแล้วเรา ไม่ได้พบกันอีกแล้วถ้าวันหนึ่งที่เราต้องจากกันไป เธอทำให้ฉันแล้วอยู่ได้ไหมคำถามมากมายที่อยากให้เธอนั้นตอบ
ตายพี่ชาย
ใจ
ตายตายตัวชุบตาย
แต่ไม่มีเธอรับฟังอีกแล้ว
ตายอีกตายอีกตายอีก
และฉันแค่เคียงข้างกัน
ตาย
ไม่มีเธอได้ฉันจะลืมทั้งเรื่องร้ายๆในวันที่เรา
ตายตายตาย
จากกันและเรื่องดีๆที่เธอไม่รู้ว่าช่วงเว
ตาย
ลาเหล่านั้นมันช่างสวย
ตาย
กี่คำถามที่มันยังคาใน
ตายตายตายตัวชุบตาย
เธอรู้ไหมมันทรมานแค่ไหนเพราะ
ตายเพื่อน
คำตอบมันอยู่ในทุกนาทีที่ฉันแค่เคียงข้างเธอ ทุกเรื่องราวยังชัดเหมือนเมื่อวาน
ตาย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 
แม้ผ่านไปนานทุกความสวยงามมีค่ามากมายให้กันไม่เคยทิ้งมันไปไหน
ตาย
ใช้ชีวิตด้วยใจที่
ตายตายตัวชุบตาย
เพราะว่าเธอนั้นเป็นเหมือนสิ่งสุดท้ายเรื่องราวมากมายยังอยู่
ตายอีกตายอีก
ในใจที่เจ็บเมื่อเก็บความรักไว้
ตายพี่
เต็มไปด้วยคำถามแต่ไม่มีเธอรับฟังอยู่อีกแล้วเหมือนตอนที่เธอและฉันแค่เคียงข้างกัน ไม่มีเธอที่ฉันจะลืมทั้งเรื่องร้ายๆในวันที่เราจากกันและเรื่องดีๆที่เธอไม่รู้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นมันช่างสวยงาม กี่คำถามที่มันยังคาในใจ เธอรู้ไหมมันทรมานแค่ไหน